อืม อืม Welcome to Fred to Freddy Fazbear Family อ่าได้ข่าวเป็นเกมคนไทยทำหรือเปล่านะครับ อ่า เนี่ยครับคนทำนะครับ แดมคุง สองพันสิบเจ็ด อันนี้ยังเป็นตัวเวอร์ชัน demo นะครับ เอามาเล่นกันเลย
วิลเลียม นี่คุณมาทำอะไรในห้องนี้น่ะ
โอ้ไมค์ คุณเข้ามาไม่เคาะประตูเลยนะ
ผมถามว่าคุณมาทำอะไรในนี้
ผมก็แค่ติดตั้งระบบสปริงล็อกลงไปในหุ่นพวกนี้แหละ
ฮะ สปริงล็อกเหรอ นี่คุณบ้าไปแล้วหรือไงอ่ะ คุณก็รู้ดีอยู่นี่ว่า สปริงล็อกมันอันตรายขนาดไหนอ่ะ
ไม่เอาน่าไมค์ คุณคิดมากไปแล้ว ก็แค่สปริงล็อกเอง
คุณคิดจะฆ่าคนหรือไงอ่ะ ไงผมก็ไม่ให้ลูกน้องผมใส่ไอ้ชุดบ้านี้หรอก
ไปโรงพยาบาลก็จบ เรื่องมันไม่ถึงคอขาดบาดตายหรอก <laughs>
งั้นเหรอ ผมขอให้สักวันหนึ่งโดนกับตัวคุณเองแล้วกัน
แหมทำไมคำที่มันบอกว่าไปโรงพยาบาลก็จบนี่มัน เออ ในหนึ่ง ลองกด โอเคครับ
เออฮัลโหล ฮัลโหล เจมส์ คุณใช่ไหม
มาเล่นกันเถอะ
เออ นี่เป็นเทปนี้สำหรับคุณ หวังว่ามันจะช่วยคุณได้ ก็งานที่นี่ก็ไม่ยากมากนักหรอกสำหรับมือใหม่ ซึ่งผม เอ่อ ทำงานที่นี่มาก่อนหน้าคุณ ผมเข้าใจในสิ่งที่มันเป็น
ถึงเวลาของความสนุกแล้ว
ที่นี่มันไม่มีอะไรที่ผิดปกติ โอเค คุณฟังผมนะ ไม่มีอะไรเลยที่มันผิดปกติ โอเค คุณใจเย็นและฟังผม คุณเห็นหน้าจอใหญ่ๆ ที่หน้าห้องคุณไหม
อืม
เออ คุณสามารถกดปุ่มข้างๆ
ใจเย็นครับ
เพื่อที่คุณจะดูห้องต่างๆ
อยากเล่นด้วยกันไหม
และคุณอาจจะเห็น เออ พวกหุ่น animatronic ที่ห้อยอยู่ ผมไม่รู้จะเรียกยังไงดี แต่ผมอยากให้คุณระวังพวกมันไว้ คุณน่าจะรู้ดีว่าประตูข้างหลังคุณน่ะ มันออกสู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ย มันจะเข้าช่องแอร์มาหาคุณ แล้วก็พยายามที่จะออกไปข้างนอก
เราจะเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนใจอะ
ซึ่งถ้าพวกมันออกไปได้แล้วก็ผมว่ามันคงไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นงานของคุณก็คือคอยเฝ้าพวกมันไว้ คุณเห็นประตูปิดท่อแอร์ทั้งซ้ายและขวาของคุณไหม คุณสามารถกดปิดมันได้ แต่ผมขอเตือนคุณว่าคุณต้องใช้ระวังนิดนึง เพราะว่าถ้ามันปิดแล้วมันจะเปิดของมันเอง แล้วมันจะ restart ตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณปิดมันแล้วคุณจะมีเวลาสักครู่หนึ่งกว่าคุณจะได้ปิดมันใหม่
สนุกจังเลยว่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องปิดมันให้ตรงจังหวะด้วยล่ะ ผมว่าเทปเสียงนี้อาจจะช่วยคุณได้ ไม่มากก็น้อย ก็ขอให้คุณโชคดีกับคืนนี้แล้วกัน
โอเคครับ
ถึงเวลาของความสนุกแล้ว
ถ้า ถ้าเกิดว่า เรานั่งฟังเนี่ยว่าจะโดนหลอกตั้งแต่อ่าไอตอนที่บอกว่าอะไรนะไม่ได้ฟังเออก็ฟังอยู่จำไม่ได้ อ่า มันก็มาเร็วไปนะครับ รู้สึกจะมีคนพากย์สี่คนนะ อ่า ชิก้าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวเล่นจบก็น่าจะมีเครดิตบอกอยู่นะมั้ง ตัวดีโม
เราจะเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนใจ
อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตช่องไว้ด้านล่างนะครับ คนนำเสนอตัวเกมนะครับ แล้วก็อาจจะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ด้วยนะครับ
ถึงเวลาของความสนุกแล้ว
คืนแรกน่าจะมาแต่ด้านขวามั้ง เห็นมันมาสองสามรอบแล้วเนี่ย
มาเล่นกันเถอะ
ชัดเจน มาแต่ด้านขวา งั้นเราส่องแต่ด้านขวาแหละ เราไม่ส่องด้านซ้าย ส่องหน่อยก็ดีมั้ง แต่ อ่า ไอ้พวกแคมนี่ยังน้อยอยู่นะ
ถึงเวลาของความสนุกแล้ว
รอปิดประตูอย่างเดียว อือฮึ
อยากเล่นด้วยกันไหม
ก็เห็นคนไทยหลายคนนะครับที่บอกว่าเล่นเกมนี้มันยากนะ เพราะว่ามันมาเร็วหลอกเร็วนะครับ มันต้องเร็วนะ ที่จริงก็ต้องเร็วแหละ อาจจะลำบากตรงไอ้ตรงต้องหันไปปิดประตูซ้ายเนี่ยอย่างเงี้ย เออ แต่คืนแรกน่าจะมาในทางขวาหรือมั้ง มั้ง
เราจะเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนใจ
อะไร เรา เราจะไปอะไรนะ เสียงภาคก็โอเค น่าเล่นอยู่
สนุกจังเลยว่ะ
ผมรอตัวเต็มนะครับ อ่า ก็จะไม่พูดอะไรมากแล้วกันเนาะ เนื่องจากขี้เกียจแล้วก็มืดละ อ่า
ถึงเวลาของความสนุกแล้วอยากเล่นด้วยกันไหมเราจะเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนใจ ถึงเวลาของความสนุกแล้ว มาเล่นกันเถอะ
ทำอะไร การบ้านทำเสร็จหรือยัง
ถึงเวลาของความสนุกแล้ว อยากเล่นด้วยกันไหม
โอเค จบไปที่เรียบร้อยนะเครดิตนะครับ เดี๋ยวตัว demo คุณได้เล่นตัว demo จบไปแล้ว ตัวเต็มกำลังจะมาในเร็วนี้นะครับพร้อมเครดิตนะในแมน ในแมนเฟดดี้คนพากย์เสียงบอนนี่ คนพากย์ ใน Facebook อ่า อ่าช่องคนสร้างเกม ก็สำหรับอ่า welcome to freddy fazbear Family นะครับ ไม่รู้อ่าน Family ไหมไม่รู้อะ อ่านแต่ว่า Fam เนี่ยรู้อ่านอ่านว่า Fam นะครับ ชื่อผมนะ เอฟ เอ็ม นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ